ก็ต้องแก้ไขกันไปใช่ไหมล่ะเพราะว่าคนจนมันไม่มีทางเลือกนะถ้ามีอ่ะเขาจะมาเป็นเรื่องที่เป็นหนี้ทำไมจริงไหมแก้กันให้ตรงจุดมันก็ได้มันก็โดนไงมันก็โดนแบบลูกหนี้หัวหมออ่ะยิ่งมีโครงการนี้ขึ้นมาลูกหนี้ก็ไม่อยากจะให้แล้วแหละ ใช่ไหมลูกหนี้ก็รู้อยู่ว่าลูกหนี้ก็ไม่อยากจะให้เราแล้ว
อ๋อ
เห็นว่าก่อนหน้านี้มีการถูกจับกุมไปอยู่
เป็น
เยอะแยะมากมาย
ใช่ไหม ตอนนั้นนะตอนนั้นเพราะอะไรเพราะเรามีเอกสารมีหลักฐาน
มีเอกสารเมื่อก่อนนี้ยังตั้งไข่เพิ่งหัดเดิน
ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
อันนี้เดินเก่งแข็งแรง
สัญญาใจอย่างเดียว
<laughs>
สัญญาใจอย่างเดียว
บอกว่าเจ้าหนี้ก็มีความทุกข์เหมือนกัน
เฮ้ยมันก็ทุกข์เจ๊ก็เป็นหนี้ขายบ้านไปแล้วน่ะ
อืม
ขายไปแล้วไม่ใช่ว่าเป็นคนมีเงิน
เจ้า ไม่ใช่ว่าเจ้าหนี้จะนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง
ไม่มีหรอกถ้านั่งกองเงินกองทองตอนที่นายอำเภอมายังนั่งขายของชิ้นละ5 บาทหลังโรงเรียนอยู่เลย
ใครรู้
ไม่มีคนรู้ เขาจะรู้ตอนที่เจ๊เอ๋ใช้เงินตอนที่เจ๊เอ๋ซื้อบ้านซื้อรถซื้อทองทำไมอ่ะ
อืม อืม แล้วก็เวลาไปเก็บ
ไปเก็บดอกโหด
พอมาถึงแค่เอาหมายให้เจ๊เอ๋ดูสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
โอ้มาขนาดนี้หนูไปฆ่าคนตายปะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นะหนูชาวบ้านเขาก็อย่างนี้หนูทำผิดอะไรอ่ะ
หมายค้นตรวจค้นบ้านที่
จากใครอ่ะ
ให้มาตรวจค้นบ้านหลังนี้นะครับ
แต่เมื่อกี้เห็นตรวจกันเข้ากันทุกบ้านเลยนะเข้ากดทุกกิ่งทุกบ้านเลยแต่ถ้ามากันขนาดนี้หนูก็ไม่โอเคนะหนูถามว่าเข้ากี่คนแค่นั้นบอกเข้ากี่คน
ไม่
อ๋อจะคนเอกสารเงินกู้ บอกเลยให้บอกเลยได้ไหม ไม่มีเพราะว่าตอนเดี๋ยวนี้โดนมาแล้วไง หนูโดนมาแล้วโดนคน เขาเรียกอะไรลูกหนี้ รวมตัวกันมาแล้วก็เอาเอกสารเนี้ยไปแจ้งแล้วหนูโดนจับหนูโดนเรียกไป300,000แล้วหนูก็ออกรายการ หนูโดนมาแล้ว ใจนะแต่เพียงแต่รู้สึกว่ามาเยอะเกินกว่าที่คาดไว้เขาคือมาเยอะเกินไปเราไม่คิดอ่ะแต่ใจเราอ่ะอยากเจอผู้กำกับอยากเจอ นายอำเภออยากเจออยู่แล้วเรากะว่าต้องมีลูกหนี้คนใดสักคนหนึ่ง ว่าเราเลวแหละและเรียกเราไปพบเราพร้อมจะพบ